เราไปไหนกันคะ
ไปเบลเยียมค่ะ
ไปเบลเยียมไปรถอะไรคะ
รถไฟ ความเร็วสูง
เขาสิไปรถไฟจากสถานี รอตเตอร์ดัม ใช่ไหม โอเค จากสถานีรอตเตอร์ดัมเราจะไปเบลเยียมกันนะคะ วันนี้สิพา พี่น้องไปเที่ยวบรัสเซลส์ อันนี้สถานีรอตเตอร์ดัมนะจ๊ะ
เจอกันที่เบลเยียม
โอเค อ่าน้องพลอย วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไป
เบลเยียมค่ะ
บรัสเซลส์เหรอ
ไปบรัสเซลส์เบลเยียม อันนี้จะเป็น first class นะคะ first class ก็จะเป็นเบาะสีแดง เราจะออกจากสถานีรอตเตอร์ดัม ไปบรัสเซลส์อันนี้สถานีรอตเตอร์ดัมนะจ๊ะ
มันกี่นาทีถึงชั่วโมง
อุ้ยต้องเป็นชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเมืองบรัสเซลส์กัน ถึงแล้วจ้าบรัสเซลส์บรัสเซลส์ พี่นั่ง ถึงแล้ว นั่งรถกี่ชั่วโมงคะ นั่งรถกี่ชั่วโมง
นั่งรถชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งไหม
ชั่วโมงครึ่งเหรอ ไป สถานีบรัสเซลส์นะจ๊ะ อ๋อถึงแล้วนะจ๊ะอันนี้แหละสถานีบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม แล้วเขาติดต่อไปเลย สถานีบรัสเซลส์นะจ๊ะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าวันทำงาน สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ได้แล้วเราก็มาถึงแล้ว
เออ นั่งรถสองชั่วโมง ชั่วโมงกว่า นั่งรถไฟ บรัสเซลส์ถือว่าเป็นเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเบลเยียม ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคกลางของประเทศ และก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของการบริหารงานของสหภาพยุโรปเนาะจ้ะ ถือว่าเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากมาย นอกจากนี้ก็ยังโด่งดังในเรื่องของช็อกโกแลตและเบียร์ที่ดีที่สุดในโลกเนาะ แฟนพันธุ์แท้เรื่องช็อกโกแลตกับคอเบียร์พลาดบ่ได้เด้อจ้ะถ้ามาเบลเยียมต้องลอง ถ้าบ่ซั้นสิมาบ่ถึงเด้อค่ะ ย่างเบิ่งฝรั่ง <laughs> มันเป็นทางลาดชันเลยจ้ะ ทางลง มันอยู่น้ำเนินน้ำเขาเนาะ ฮัลโหล
Hallo.
<laughs> มาใครจะเห็น
Many patat, hè?
Ja. โอ้ ฟิลเมนสันนะ
Ja, ook, hè? Druk, hè?
จ้า
Belgian fruits.
คนหลายตัวนี้
อ๋อ
ปตัดปตัดว่าปตัด คนหลายอยู่ตัวหรือว่าแต่บ่มีคน เดี๋ยว อ้าว ไกด์ของเรา ไกด์ของเราจะพาไปไหนคะ ปะขาจะเห็นท่านี่ จะไปไหนอะไร where you go?
Manneke vis.
อ๋อ เขามีตลาดเนาะจ๊ะ อันนี้ตลาด ตลาดน้อยๆ We walk there also look.
Yeah, we walk there. I look. Uh,
Yeah.
I think you have to go there.
อุ้ยน่ารักอ่ะ แก้วน่ารักแท้
เที่ยง
อ๋อเทียน
Belgian beers, huh?
อันนี้เทียน เบียร์ตลาดน้อยๆด้วยจ้ะ ตลาดเล็กๆกระทัดรัดน่ารัก อันนี้เขาขายอะไร อันนี้เขาขายน้ำหอม อันนี้เขาขายน้ำหอมนะคะ คนหลายอยู่ด้วยเนี่ย อืม อันนี้เขาถ่าย โอ้ อันนี้เขาขายกำไร ของกระจุกกระจิก อันนี้รอบๆวงเวียน ก็จะเป็นร้านอาหาร ผู้คนก็สิมานั่งกินอาหารกันเนาะคือกันทุกประเทศอีหลีโอ้ยของในคนหลายค่ะคุณนะคนเยอะมาก มาที่นี่ต้องชิมอะไรคะ ชิมเบียร์เหรอ ชิมเบียร์เบลเยียมปาดบางคนมานี่ต้องกินอันนั้นด้วยจ้ะ หอยแมงภู่คือเก่าล่ะ แล้วก็ ขนมคล้ายๆขนมถังแตกบ้านเฮาไหม ขนมฟัฟเฟอร์ แล้วก็ช็อกโกแลตที่ขึ้นชื่อของประเทศเบลเยียมเนาะให้เบิ่งคน ประเทศนอกคนคือหลายแท้บริเวณนี้ก็คือจัตุรัสกองปราดเด้อค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมาชมกันแบบบ่ขาดสายเลย ตรงนี้ก็สิมีศาลาว่าการกรุงบรัสเซลส์หรือเขาเรียกว่าทาวน์ฮอลล์เป็นอาคารแบบสไตล์โกธิก มียอดแหลมสูง ด้านบนก็สิเป็นหอระฆังเนาะค่ะ บริเวณตรงนี้เขาก็สิจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลฤดูหนาวที่เป็นเทศกาลดอกไม้ ซึ่งเริ่มจัดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนาะค่ะ โอ้ยคนเยอะจริงๆ ตอกไหนซอยไหนก็เยอะ ถ่ายคนมาให้เบิ่ง วันหยุดน้องคนไม่ได้หลาย เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์จังซี้คนสิหลาย เนี่ยห้ากล่องสิบยูโรขาดอีกสิบเซน เนี่ย ใช่ใช่ใช่ถ้าจะไปฝากเพื่อนมันเป็นของฝาก มาเบลเยียมต้องซื้อแล้วก็ต้องลอง ผู้ใดบ่ลองมาบ่ถึงนะจ๊ะ ห้ากล่องสิบ อันนี้มันเป็นแพ็คไว้เลยเนาะ ของฝากค่ะ โอเค
Hey, hallo.
ฮัลโหลฮัลโหลพี่โก โอ เคพี่โก
Daar heb je
แวะ
Manneken Pis.
จ้าปะ
Around the corner.
ไก่ห้องสิพาไป จักบ่รู้ว่าสิพาไปใส่แล้วจ้ะแต่ว่าให้คนให้เบิ่งคนไปก่อนตอนนี้ เดี๋ยวไกด์เรานำทาง โอ้ยเป็นตะมวนเนาะคนบ้านเขา แตกสวดสวดบานเอาบุญบังไฟเอารถ อันนี้ก็คือขนมประจำพื้นบ้านของประเทศเบลเยียมเด้อจ้ะ สองบาทห้าสิบ ใครมาก็ต้องลองนะคะ สีสันน่ากิน พี่นั่ง งานยังเขา
ไม่รู้เลย
บุญบังไฟ
น่าจะเป็นงานในนี่เบียร์
บุญบังไฟ บุญบังไฟเบลเยียม
มีอะไรมาเข้าไปดูเข้าไปดู
สงสัยจะมีบุญบังไฟ คนว่าเขามีงานอย่างแต่คนหลายหลายพี่น้อง ถ้าบ้านเขาก็สิบุญบังไฟแล้ว คุณยอดผี พี่น้องเขาเสียวจักรยานมาดับไว้ เพิ่มสีสันความสวยงาม คนร้ายหลายเขาสลองกัน สัญลักษณ์สัญลักษณ์ประเทศเบลเยียมนะจ๊ะ เด็กน้อยยืนเหี่ยว เบิ่งช็อกโกแลตของเขา เคยอ่านอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ช็อกโกแลตของเขา มีใครอยากลองไหมคะ ช็อกโกแลตรูปแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีใครอยากลองไหมขนมแบบเนี้ย หลากหลายสีสันพูดนะ เออ มีให้เลือกหลากหลายสีสัน หลากหลายขนาด ขนาดเล็กขนาดใหญ่ เรียกเอา เด็กน้อยยืนฉี่ เด็กยืนฉี่ มันจะเห็นอยู่ทั่วไปเนาะถ้ามาเบลเยียมเนาะ อันนี้ช็อกโกแลตนะคะ มันจะมีชื่อเสียงของประเทศเขานั่นแหละ สำหรับคนที่ชอบกินช็อกโกแลต อันนี้ก็เป็นของฝากนะคะ ช็อกโกแลต หลากหลายสีสัน หลากหลายรสชาติ ค่ะ
这个其实它的甜度是占多少？
เขาเห็นเป็นแพ็กเกจแพ็กเกจไปแล้วเนาะ ห้ากล่องสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์เหรียญยูโร นี่ไหมเอารูปอันนี้ไหมรูปเด็กหน่อยยืนเยี่ยวนี่
ไม่ต้องให้แบบ
ใช่ ไม่ต้องไปเลือกหลายสี เราก็จะได้เป็นของฝาก
我想到了，我我这个跟你换。
เบิ่งให้เบิ่ง หลากหลายสีสันเหลือเกิน
啊，送我。对。
หนึ่งกล่องหกยูโร ซื้อห้าแถมหนึ่งฟรีสามสิบยูโร โอ้ เป็นธรรมดา
这是送给司机的，对不对？我最多把司机这个。
อันนี้ you have ten cent อันนี้หมอนลายปักปักด้วยมือเนาะจ้ะ handmade สำหรับคนที่ชอบน้องหมา สัตว์เลี้ยง เขาก็จะมีหมอนลายปักแบบนี้ให้เด้อ น่ารัก มีทุกพันธุ์ ราคาสามสิบห้ายูโร มันเฮ็ดด้วย handmade เนาะ เอามือทำนี่มันก็สิแพงแน่พุ่นนะ อันนี้เป็นน้องแมวนะคะ เดี๋ยวเฮาสิพาเขามาเบิ่งงานปักของคนเบลเยียมเนาะจ้ะ ข้างในนี่แต่ละชิ้นเป็นผลงานการปักด้วยมือทั้งนั้นเนาะจ้ะ งานปักที่สิมีความละเอียดมาก ผืนเล็กผืนใหญ่แตกต่างกันไป แล้วแต่สิจินตนาการในการปักเนาะ ดอกป๊อปปี้สีแดง ปักบนพื้นผ้าสีขาวสวยงามมากเลยจ้ะ งานปักด้วยมือก็เป็นงานที่มีความละเอียดอ่อนมากๆ ดังนั้นการปักแต่ละชิ้นก็ต้องใช้เวลาอันยาวนานเนาะจ้ะ ราคาก็สิค่อนข้างสูงที่เราเห็นนี่ ผืนเล็กผืนใหญ่ราคาแตกต่างกัน เพราะว่าใช้เวลาในการปักอย่างผืนนี่หนึ่งพันยูโรหนึ่งพันยูโรถ้าคิดเป็นเงินบ้านเฮาก็สิประมาณสี่หมื่นบาทเนาะค่ะ เออ ขบวนผ้าป่า <laughs> อ้าวเรามาเที่ยวเบลเยียมทำไมเราได้กินปะตัด
Oh, they do pa- spicy sauce.
น้องพลอย มันต้องกินอย่างอื่นไม่ใช่เหรอ มันต้องกินฟัฟเฟิลไม่ใช่เหรอ
อันนี้คืออะไร
อันนั้นคืออะไร เหมือนไส้กรอกไหมเหมือนฮอทดอกไหม
เหมือนไก่
ชิมดิชิมดิอร่อยไหม
น่าจะเป็นไก่
Ooh, spicy
ไก่ใส่ชีส
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไก่ทอด
ไก่ทอดอ๋อมาเที่ยวตั้งไกลได้กินไก่ทอด <laughs> อันนี้อร่อยไหม
Ik weet het niet.
อ่าโบเบียเลนโบเบียเลนมาเที่ยวเบลเยี่ยมมากินไก่ทอด
Maybe.
เอาสิ
ตอนนั้นหนูขายแม่ซื้อกิน
แล้วก็
No.
โอเค
ทีละสองอันซื้อทอดกินสองอันอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ไก่นะคะ Döner box ข้างใน อันนี้อย่างพี่นั่ง
ไก่ทอด
ไก่ทอด
อบอะไรนะว่าอบ
ไม่รู้ไก่ มันเป็นวิธี
Kai,
ขาไก่
Kai,
ไก่
ไก่
Kai, Kai, Kai.
อืม
Dit is falafel.
ไป
Oké?
โอเค
ข้าวเหนียวขันข้าวเหนียวร้อนๆอืมถ้าได้ข้าวเหนียวแน่น
เออ โอเค
สุดยอดเลย
Okay.
แล้วก็
อร่อยนะ มันกรอบมากเลย
Oh, you also have fries inside. Spicy sauce or not?
Spicy sauce อันนี้ไก่ spicy sauce
Okay.
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เบลเยี่ยมชอบไหม
ชอบค่ะ
เออ บอกให้เพื่อนมาเที่ยวหน่อย <laughs> บอกให้เพื่อนมาเที่ยวแน่
มาเที่ยวบรัสเซลส์เบลเยียมนะคะ
ใช่ ถ้ามาแล้วมีอะไรน่าสนใจไหม
ไม่รู้มันเรียกอะไรอ่ะอันนั้นน่ะ
อันไหนไอตัว เออจำชื่อไม่ได้ไอเด็กยืนฉี่อ่ะ
เนาะ
เออไป
ถ้าจำได้ก็ดีดิ
ทีนี้เราก็จะ
เคยดู
ไปไหนกันคะ
เคยดูแล้ว
กลับบ้านเหรอ
ที่สถานีตำรวจนั่นแหละ
<laughs> ทีนี้เราก็จะกลับกันนะคะ
อืม ก็จะกลับบ้านโอ้ยอยากเป็นตำรวจอะ
ถ้ามาเที่ยวกับมาช่วงนี้แล้วจ้ะเอออันนี้อาหารไทย อุ้ยร้านอาหารไทยนะคะ เนี่ย
ส้มตำ
ใช่ใช่ใช่
ผัดไทย
เพิ่งเห็น อันนี้ร้านอาหารไทยนะจ้ามีทุกอย่างเลย นี่มีลาบมี โอ้ยเขาจัดจานน่ากินเลยนะเนี่ย อืมร้านอาหารไทย ชื่อร้านอะไรเนี่ย อันนี้ร้านอาหารไทยด้วยจ้ะ อุ้ยเมนูน่ากินมาก ดูเมนูเขาที่จัดไว้ ถ้าใครมาเบลเยียมอย่าลืมมาชิมนะจ๊ะ ผู้ใดมาบรัสเซลอย่าลืมมาชิมด้วยจ้ะ อยู่ในเมืองบรัสเซลเลย ตอนนี้เราก็จะ กลับกันแล้วนะคะ กลับไปฮอลแลนด์เนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมาอย่าลืมมาชิมแล้วจ้ะ อยู่ในกรุงบรัสเซลเลยแหละ หาไม่ยากร้านอาหารไทย แต่ว่ารสชาติสิแซ่บบ่แซ่บก็บ่รู้เพราะว่าบ่ได้ลองเนาะจ้ะ ตรงนี้สวยไหมคะ
แนะนำหน่อยจุด
แนะนำนะคะ ตรงนี้สวยไหม
ตรงนี้ก็สวยนะคะ
เออ ตรงนี้ก็สวยนะจ้า ตึกเขาเป็นยังเขามียัง อุ้ย แมนอยู่
ตึกสวยว่ะ
สวยนะ
น่าจะปิดปรับปรุง
แมน ตึกสำคัญสำคัญเขาล่ะถ้าว่าหมองใดที่มีตึกจะสวยมากมีร้านอาหารอยู่ข้างๆเนาะ เนี่ย อันนี้สวย มันคืออะไรอ่ะ จักตึกอีหยังเขาด้วยจ้ะแต่ว่ามันสวย สวยสวยสวย มาเที่ยวกันนะจ้า เดี๋ยวเขาจะไปกรอกน้ำกินนะจ้ะ น้ำฟรีมีที่นี่ คือออกหน่อย ใช้ความพยายามมากเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าเย็นมาก อันนี้ อันนี้สามารถดื่มได้แล้วนะน้ำเนี่ย ใสเย็น แต่ว่าต้องร้อนนะจ๊ะเพราะว่า เย็นอีหลีพี่นั่ง เห็นไหมเย็นนะเนี่ย ก็สิเต็มต้องใส่ความพยายามด้วยจ้ะ แต่ว่ามันเย็น เราสามารถดื่มได้นะคะ เห็นคนบ่นี่ น้ำเย็นนี่ลีเป็นตะแสบคือยังคือยังออกจากตู้เย็นเลยไหม เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูมันดื่มได้เขาชิมแล้วดื่มได้ แต่ว่าออกค่อยๆ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เย็นเย็น ก่อนกลับบ้านเฮาก็เข้ามาไหว้พระกันก่อนนะจ๊ะเพื่อเป็นสิริมงคลพอดีเฮาย่างผ่านโบสถ์เฮาก็เลยเข้ามาไหว้พระกันจ้ะ สถาปัตยกรรมรูปแบบปูนปั้นสิมีความสวยงามละเอียดอ่อนเนาะจ้ะดูจากการตกแต่งของเขาสิแบบประณีตมาก การแกะสลักรูปปูนปั้นต่างๆมันมีความละเอียดอ่อน บริเวณภายในโบสถ์ก็สิประดับไปด้วยไม้แล้วก็สลับกับรูปปูนปั้นเนาะจ้ะไม้แต่ละแบบที่เขาเอามาตกแต่งนี่ก็มีการแกะสลักนำ ข้างบนเขาก็สิแบบทำเป็นสามเหลี่ยมเป็นกระโจม เป็นทรงกระโจม มีความสวยงามเนาะจ้ะในการแบบประณีตมากเลยสถาปัตยกรรมบ้านเขา สำหรับคนที่สนใจอยากมาเที่ยวเมืองบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม ก็ลองศึกษาข้อมูลหลายๆช่องทางเบิ่งเด้อจ้า เพราะว่ายังมีอีกหลายหม่องที่สวยงามมากๆในบรัสเซลส์ที่เฮาบ่ได้พาไปเบิ่งเนาะจ้ะ เนื่องจากว่าเฮาก็มีเวลาจำกัดเนาะจ้ะ ดังนั้นเฮาก็ได้พาเที่ยวบ่หลายเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากมาเที่ยว ก็ลองศึกษาข้อมูลหลายๆช่องทางเบิ่ง เพราะว่าในบรัสเซลส์มีหลายหม่องอีกที่ว่างาม แต่เฮาก็บ่ได้พาไปเนาะ ดังนั้น ถ้าไผสนใจเด้อจ้ะ อยากมาเที่ยว ก็ยังมีอีกหลายๆหม่องที่สิให้ศึกษาที่สิให้ได้เห็นได้ค้นหาเนาะจ้ะ โอกาสหน้าหรือว่าครั้งต่อไปเฮาสิพาไปเที่ยวประเทศใดหรือว่าเมืองใดสวยๆก็รอชมตอนต่อไปเนาะจ้ะ เมื่อเฮามีโอกาสเฮาก็สิพาไปเที่ยวเมืองงามๆเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเมืองบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม ที่เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวหลงใหลแล้วก็กลับมาเที่ยวกันเด้อจ้า
กลับมาที่เก่า ทางออก กลับมาที่เก่า ไปขึ้นรถ
บริเวณตรงนี้เวลาเขาจัดเทศกาลงานดอกไม้ในช่วงหน้าหนาว สวยงามมากๆเลย เพราะว่าดอกไม้ที่เขาปูอ่ะ มันสิเหมือนพรมเนาะจ้ะ หลากหลายสีสัน มีความสวยงามมากๆ อย่าลืมมาเที่ยวกันเด้อค่ะ